สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับผมมาในช่วงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้ของแมนยูเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของมูซาเดเบเล่นะครับกองหน้าของโอลิมปิกลียงนะครับซึ่งวันนี้แมนยูตกเป็นข่าวว่าได้ยื่นเงินนะครับ 61.8 ล้านปอนด์เป็นข้อเสนอให้กับโอลิมปิกลียงแล้วนะครับเงินก้อนขนาดนี้นะครับเชื่อว่าโอลิมปิกลียงจะรับข้อเสนอนี้แน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องราวของ3ประสานแนวรุกที่ดีที่สุดของ Manchester United เนี่ยประกอบด้วยใครบ้างวันนี้มีคำวิจารณ์ของแกรี่นีวิลนะครับหลายเรื่องเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวของแดนนี่เจมส์นะครับเขามีในรายการอยู่ว่าใครที่ออกแบบท่าเต้นได้เก่งที่สุดอะเทียบกับเจสซี่ลินการ์ดและลินการ์ดเหนือกว่าแดนนี่เจมส์หรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็มีการแซวกันนะครับแล้วก็เรื่องราวภายในสโมสร Manchester United วันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในข่าวนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเช้ากันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของมูซาเดเบเล่ก่อนเลยนะครับเป็นประเด็นข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับสโมสร Manchester United นะครับได้ตกเป็นข่าวว่ายื่นข้อเสนอจำนวน 61.8 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับมูซาเดเบเล่นะครับกองหน้าของโอลิมปิกลียงเนี่ยนะครับคือตามรายงานจาก Express ด้วยนะครับก็มีการพูดถึงว่า Manchester United เนี่ยเคยพลาดการเซ็นสัญญากับมูซาเดเบเล่มา2ครั้งแล้วนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นเองนะครับคือตามรายงานลียงเนี่ยไม่น่าปฏิเสธดีลนี้นะครับและมันจะเป็นดีลที่สมบูรณ์แบบทีนี้เนี่ยการมีมูซาเดเบเล่เนี่ยในตำแหน่งกองหน้าจะมีผลยังไงต่อมาคัสแรชฟอร์ดไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาแบบตรงๆเลยนะครับว่ามีนักเตะเก่งๆมาช่วยทีมดีกว่ามีนักเตะเท่าเดิมเอาตรงๆนะครับแล้วก็ดีลของมูซาเดเบเล่นะครับเจ้าตัวสนใจย้ายมาอยู่กับ Manchester United ตั้งนานแล้วล่ะนะครับที่ผมนำข่าวมาเหมือนซันโชนะครับก็รอดูกันนะครับแบบ official อย่างเป็นทางการนะครับว่า Manchester United จะตกลงล่วงหน้ากับมูซาเดเบเล่ได้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เรื่องราวในอดีตนะครับเรื่องราวของคาร์ลอสเตเวสกันก่อนนะครับคาร์ลอสเตเวสเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของแมนยูเหมือนกันนะครับในฤดูกาล 2008 นะครับก่อนที่แกรี่นิวิลนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาร์ลอสเตเวสครับเป็นนักเตะที่มีปัญหาเรื่องของนิสัยนะครับก็จริงๆอ่ะทุกคนก็จะมีความเป็นส่วนตัวในโลกส่วนตัวของเขานะครับเตเวสก็เป็นคนอย่างนั้นแหละนะครับ คือเวลาเล่นในสนามเนี่ยเขาจะใช้อารมณ์และความเหมือนกับว่ายังไงอะความที่เขามีความตั้งใจในการเล่นเนี่ยสูงมากนะครับตัวของแกรี่เนวิลยอมรับเลยและมันก็เป็น เรื่องสำคัญที่ทำให้ผลงานของ Manchester United เนี่ยยอดเยี่ยม กองหน้าของแมนยูในยุคนั้นน่ะเวย์น รูนี่คริสเตียโน โรนัลโดแล้วก็คาร์ลอส เตเวสเนี่ย3คนนี้ประสานงานกันได้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นความเห็นของแกรี่ เนวิลนะครับเรื่องราวยุ่งๆในสนามซ้อมตัวของแกรี่ เนวิลก็บอกนะครับว่าคือเขาพูดกับในรายการของเขาเองในรายการ Sky Sport นะครับแกรี่ เนวิลบอกนะครับว่าเตเวสกับผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนิสัยเขาเท่าไหร่นะครับเวลาในสนามนี่ก็เกรี้ยวกราดเวลาอยู่นอกสนามก็เหมือนออกจะแบบยุ่งๆกวนๆนะครับคือมันเป็นลักษณะนิสัยของนักเตะประมาณนั้นแหละนะครับก็แกรี่ เนวิลบอกนะครับว่าในยุคนี้เนี่ยสามประสานแนวรุกอย่างมาเน่ซาร่าฟิมิโน่เนี่ยผมนี่รักพวกเขามากจริงๆนะครับแมนซิตี้ก็มีเหมือนกันแมนซิตี้ก็จะมีกุนมีซานเน่มีสเตอร์ลิงอันนี้ก็เป็น3แนวรุกที่สุดยอดเหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงแมนยูจะกลายเป็นเรื่องของอดีตทันทีเพราะในยุคนี้ไม่มีตอนนี้นะครับก็จะต้องเป็นเวลูนี่คริสเตียโน โรนัลโดและคาร์ลอส เตเวสนั่นเองนะครับก็เป็นการเอาเรื่องเก่าๆมาเล่าให้ฟังของแกรี่ เนวิลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลลิง ฮาลันนะครับแล้วก็ซานโชแล้วก็คาย ฮาเวิร์สกันนะครับวันนี้สโมสร Manchester United เนี่ยตกเป็นข่าวกับ3นักเตะคนนี้แหละนะครับโอ้โหไม่ใช่เฉพาะแมนยูอย่างเดียวมาดริดบาร์เซโลนาลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้นี่ก็ตกเป็นข่าวกับนักเตะชื่ออย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับทีนี้เนี่ยผมมาโฟกัสที่ประเด็นของแมนยูเลยนะครับตรงที่ว่าการที่จะเซ็นสัญญากับเอลลิง ฮาลันเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าฮาลันในปี 65 มีข้อตกลงพิเศษในการฉีกสัญญานะครับ65 ล้านปอนด์หรือ 65 ล้านยูโรอยู่ในช่วงเงินนี่แหละนะครับตัวเลขผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ คือในดีลของเอลลิง ฮาลันเนี่ยเขาจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปบทสัมภาษณ์ออกมาเมื่อช่วงเช้าแล้วนะครับยังไม่ย้ายในปีนี้นั่นก็หมายความว่าแมนยูจะไม่สามารถเซ็นสัญญากับฮาลันได้ในช่วงของปีนี้หรือซัมเมอร์หน้านะครับแล้วก็มาดริดก็เช่นกันแต่ในส่วนของอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่แมนยูฉีกสัญญาได้นะครับก็ตามนี้นะครับส่วนเรื่องราวของซานโชคนที่2ก่อนแม่พูดเมื่อกี้เหมือนจะจบแล้วเนาะ ซานโชนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับใจเขามาอยู่กับ Manchester United นานแล้วนะครับรวมถึงบทสัมภาษณ์รวมถึงการใช้ การท่าทางในการที่ตอบแฟนๆนะแต่ที่เจ้าตัวไม่พูดเพราะว่าเขาต้องให้เกียรติกับต้นสังกัดด้วยพูดไปนะเป็นเรื่องสินะครับก็ตามรายงานนะครับว่าซานโชกับ Manchester United จะดีลนี้จะกลับมาเจรจากันอีกครั้งนะครับน่าจะเป็นช่วง ปิดลีกแล้วนะครับหลังกรกฎานะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับน่าสนใจก็คือคลายฮาวเวิร์สนั่นเองนะครับหนึ่งในดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลก มิเชลบาลักยืนยันเด็กคนนี้เลยนะครับนักเตะวัย 20 ปีคนนี้นะครับมีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ในระดับ100 ล้านปอนด์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตั้งราคานั้นไว้นะครับนี่ก็คือ3ดีลที่แมนยูเนี่ยจะต้องเซ็น1คนก่อนนะครับน่าจะเป็นซานโชมากที่สุดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของติโมเวเนอร์กันนะครับก็แมนยูก็ยังคงมีความเชื่อมโยงกับติโมเวเนอร์ด้วยนะครับถึงแม้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวติโมเวเนอร์ไปก็ตามนะครับ สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เสียหายเหมือนกันที่ไม่สามารถเซ็นสัญญากับติโมเวเนอร์ได้นะครับคือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเคยยื่นข้อเสนอให้ติโมเวเนอร์แล้วนะครับว่าแต่เจ้าตัวเองขอเล่นต่างลีกนั่นเองนี่คือเหตุผลของการปฏิเสธบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็คือทีโมเวเนอร์เนี่ยตั้งใจมาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่แมนยูก็ยื่นข้อเสนอให้เลือกนะแต่ดูแล้วเนี่ยนักเตะน่าจะลงเอยกับลิเวอร์พูลในราคาประมาณ52ล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยโรนัลโดเนี่ยก็แน่นอนครับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็มีนักเตะอดีตนักเตะของ Manchester United หลายๆคนแต่คนนี้ผมเพิ่งรู้จักนะ มาร์คลินเนี่ยเป็นนักเตะที่เคยเล่นให้กับสโมสร Manchester United ครับได้เล่าถึงเหตุการณ์วันที่คริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยย้ายมาร่วมสโมสรนะครับในราคาตอนนั้นโรนัลโดอายุ 18 ปีมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดในราคา 12.24 ล้านปอนด์ในเวลาไม่กี่วันเนี่ยมาร์คลินนะครับได้พูดนะครับว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีความสามารถสูงจริงๆสำหรับเด็ก 18 ปีเขาไม่ธรรมดาเลยเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถอย่างแท้จริงแล้วก็ร้อนแรงในสนามซ้อมด้วยผมบางครั้งผมได้ดูที่มานั่งสำรองนะผมรู้เลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือสุดยอดนักเตะจริงๆนะครับ แล้วผมเองเนี่ยการมาของโรนัลโดเนี่ยเขาสามารถเอาชนะผมแล้วก็นักเตะที่อายุมากกว่าได้ทุกคนเลยนะครับแล้วส่วนเจ้าตัวเองเนี่ยมาร์คลินเนี่ยก็ หลังจากโรนัลโดย้ายมาเนี่ยเขาก็ต้องไปอยู่กับซันเดอร์แลนด์แล้วก็ไปอยู่กับเฮาส์ซิตี้แล้วก็ไปอยู่กับลอตเทอร์ดัมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ เลิกเล่นในลีกของอาร์ทินชามนะครับไม่แน่ใจว่าลีกอะไรเนาะก็ในปี 2555 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของมาร์คลินอดีตนักเตะแมนยูเล่าให้ฟังตอนมาของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพดาวรุ่งของสโมสร Manchester United นะครับตอนนี้เนี่ยเอาที่แบบว่าได้ตัวแล้วดีกว่าแล้วก็กำลังจะได้ตัวนะครับนักเตะคนที่1นะครับที่สโมสร Manchester United เนี่ยได้เซ็นสัญญาล่วงหน้าแล้วนะครับก็คือ มาร์ชจูราโดนะครับมาร์ชจูราโดนี่เป็นนักเตะของถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นนักเตะของฝึกหัดของบาร์เซโลนานั่นแหละนะครับก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับจูราโดเนี่ยในราคา 1.5 ล้านปอนด์นะครับส่วนคนที่2เนี่ยโจฮูกิลนี่ก็ดีลเรียบร้อยไปแล้วนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ1ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับประมาณแล้วก็คนที่3นะครับก็คือ จูดเบลลิงแฮมตอนนี้เนี่ยกำลังเจรจา ครั้งสุดท้ายอยู่นะครับโดยมีค่าตัวสูงสุดถึง30ล้านปอนด์นะแต่ดูแล้วแมนยูจะจ่ายไม่ถึงอ่ะน่าจะเป็นช่วงเงินจำนวนนึงนั่นแหละนะครับสำหรับ ตัวของตามข่าวนะตามข่าวของจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วตอนนี้นะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่ Manchester United นะครับสนใจอยู่ก็คือแดเนียลคิลลี่เป็นนักเตะของสโมสรกลาสโกเซลติกนะครับนี่ก็คือดาวรุ่ง4คนนะครับสำเร็จไปแล้ว2คนจูดเบลลิงแฮมต้องแข่งกับดอร์ทมุนด์และอีกคนนึงกำลังเจรจาก็คือแดเนียลคิลลี่นะครับของกลาสโกเซลติกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่เจมส์กันนะครับเป็นเรื่องราวของท่าเต้นนักเต้นนะครับแดนนี่เจมส์เนี่ยก็ออกรายการนะครับ Soccer AM นะครับแล้วก็มีการพูดคุยในบทสัมภาษณ์ผมแปะ YouTube ตรงนี้ไว้เลยนะครับชื่อนะครับว่านักเตะคนไหนที่สามารถเต้นแข่งกับเขาได้เนี่ยแดนนี่เจมส์ก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วท่าเต้นของผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงท่าเต้นการออกแบบท่าเต้นเนี่ยหลายๆคนก็จะคิดถึงเจสซี่ลินการ์ดนะครับแต่แดนนี่เจมส์ก็พูดในบทสัมภาษณ์แบบหัวเราะไปหัวเราะมานะครับก็คือเขาเองท่าเต้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเชลบัลลักนะครับมิเชลบัลลักนี่โหเป็นนักเตะที่เก่งมากสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในยุคนู้นก่อนเชลซีเนี่ยจะดึงตัวมานะครับก็มิเชลบัลลักนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ Express นะครับรวมถึง Sport Bild ด้วยนะครับ บัลลักนะครับได้พูดถึงไคฮาเวิร์สดังนี้นะครับว่าสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับมีนักเตะระดับโลกที่อายุ 20 ปี1คนอย่างน้อย 1 คนก็คือไคฮาเวิร์สนั่นเองนะครับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับมีสภาพแวดล้อมที่สามารถพัฒนานักเตะได้นะครับนักเตะอย่างไคฮาเวิร์สเนี่ยต้องเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะอะไรเพราะมันเหมาะสมกับเขาจริงๆขึ้นอยู่กับผลงานของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยการมียอดนักเตะดาวรุ่งนะครับก็ต้องเล่นในเกมระดับที่ สูงและนักเตะจะต้องพัฒนาต่อไปนั่นเองนะครับบัลลักยอมรับนะครับว่า สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยน่าจะรั้งนะครับไคฮาเวิร์สยากนะครับเพราะว่าจริงๆไคฮาเวิร์สเนี่ยเขาก็อยากย้ายทีมมันแหละนะครับแต่ค่าตัวของเขาเป็นอุปสรรคจริงๆนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตั้งไว้ที่100ล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับแต่วันนี้เสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าอีกหนึ่งคนเมื่อกี้มูซาเดเบเล่แล้วนะคราวนี้เป็นนักเตะของสโมสรบรูเซียมึนเช่นกันบาอีกคนนะครับที่ชื่อว่าอาเล็กซานเปรยานะครับอาเล็กซานเปรยาคือใครนะครับก็เป็นนักเตะนะครับของสโมสรบรูเซียมึนเช่นกับบักนะครับสวมเสื้อหมายเลข14เล่นตำแหน่งกองหน้าปัจจุบันนี้อายุ27ปีแล้วนะครับทีนี้เนี่ยมีการพูดถึงนะครับเรื่องตามงานจากเมโทรในวันนี้เนี่ยสโมสร Manchester United เนี่ยก็สนใจนะครับเปย่าผมเรียกสั้นว่าเปย่าแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเปย่าเนี่ยก็ทำสัญญาในการฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ประมาณ24ล้านยูโรหรือประมาณ21ล้านปอนด์นะครับในตัวสัญญาเนาะค่าฉีกสัญญาที่พูดถึงอยู่ตอนนี้นะครับคือเอาง่ายๆเลยแมนยูจะต้อง ลงทุนประมาณนะครับ24 ล้านยูโรถึงจะได้นักเตะคนนี้ไปร่วมทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการฝึกซ้อมนะครับของเมสันกรีนวูดกันนะครับผมก็ขออนุญาตแปะ Twitter ของ ภาพการซ้อมของเมสันกรีนวูดไว้นะครับโอ้โหเดาะบอลเดาะบอลแล้วก็ซัดเลยนะครับแล้วก็ถือว่าวางเท้าได้ดีมากนะครับก็ตามนี้นะครับเป็นการฝึกยิงประตูของเมสันกรีนวูดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับว่ามีความแตกต่างกันหรือเหมือนกันยังไงนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เพื่อนทีมชาติโปรตุเกสพูดถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดสและคริสเตียโน โรนัลโดนะครับสิ่งที่คล้ายกันก็คือความต้องการที่จะเอาชนะนะครับต้องการที่จะเอาชนะกับ ปัญหาเรื่องอุปสรรคในสนามนะครับตัวของโรนัลโดนี่เราจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเขามีการดูแลตัวเองที่ยอดเยี่ยมมากจนถึงปัจจุบันนี้นะครับส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เป็นบุคคลที่มีความสามารถเหมือนกันนะครับซึ่งเวลาที่ทีมแพ้เนี่ยสองคนนี้จะเหมือนกันตรงที่ว่าเขาจะไม่พูดกับใครเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าผิดหวังอะนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยระดับการรักษาความฟิตของร่างกายเนี่ยอยู่ในระดับสูงมากนะครับโดยเฉพาะโรนัลโดนะครับโรนัลโดนี่ฟิตเปี้ยตลอดเวลาจริงๆนะครับเขามีสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมมากส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็มีเทคนิคที่ดีมากนะครับทั้งสองคนก็จะแตกต่างกันในเรื่องของนี่แหละความสามารถเฉพาะตัวนะครับและสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นประโยชน์กับ Manchester United ก็คือการที่ได้มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับ2คนนี้นะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้เนี่ยบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นนักเตะที่แมนยูขาดไม่ได้เลยนะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ช่วงเช้านี้นะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับเอาใจช่วยนะครับดีลแรกนะครับกับการยื่นข้อเสนอแบบนี้นะครับ 61.8 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวใหม่อย่างมูซ่าเดมเบเล่นะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับพลาดการย้ายทีมมา2ครั้งแล้วสำหรับมูซ่าเดมเบเล่นะครับแล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพดาวรุ่งนะครับอย่างจูดเบลลิงแฮมเนี่ยจะต้องคุยกันอีกหน่อยนะครับแล้วก็จูราโดอะไรพวกนี้ อันนี้แมนยูได้แล้วนะครับฉะนั้นการเสริมดาวรุ่งตามคอนเซปต์ของโซชาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ